สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ป๊อบหนึ่งฤทัยสายรักสวัสดีพี่น้องนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนค่ะพี่น้อง กับช่องหนึ่งฤทัย channel นะคะ มื้อนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่ป๊อบได้คลอดเนาะค่ะเนาะหลังจากช่วงที่คลอดลูกชายนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็บ่ได้อัปเดตอิหยังเลยนะคะ พี่น้องบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะคะบ่ได้เอาหยังลงช่องเลยนะคะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่คลอดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนานะคะ สิบสาม มีนา สองห้าหกหก นะคะมื้อนี้กะวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะคลอดได้ สิบเก้า มื้อแล้วนะคะ ลูกชายได้ สิบเก้า วันแล้วนะคะ คลอดวังวันที่ สิบสาม นี่ อ่า ช่วงเวลาของการคลอดนะคะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ เป็นการบล็อกหลังผ่าคลอดนะคะ ตอนนั้นอายุครรภ์ได้ สามสิบเจ็ด สัปดาห์กับ ห้า วันนะคะ คุณหมอเพิ่นว่าผ่าคลอดได้ ก็เลยเลือกที่สิผ่ามื้อนั้นเลยนะคะ เพราะว่าย้านบ่ทันการทันงานเดือนเมษานะคะ เพราะว่าต้องไปรับผิดชอบหน้าที่นะคะ รับงานไว้ก็ต้องไปให้เจ้าภาพนะคะ ก็เลยเลือกที่สิผ่าคลอดมื้อนั้น น้องก็ออกมาแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่าตัวเหลืองก็บ่มีนะคะ ปกติทุกอย่างนะคะ อ่า น้ำหนักน้องนะคะ ช่วงแรกคลอด สองโลแปดนะคะ สองโลแปดห้าสิบหกนะคะ หลังจากช่วงนั้นนะคะ คุณหมอก็นัดไปตรวจหลังคลอดอีกนะคะ คุณหมอนัดไปติดตามอาการหลังคลอดของ อ่า ลูกชายนะคะ ก็ไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามโลสี่แล้วนะคะ กินเก่งนะคะ นมแม่ก็ยังบ่ทันถือว่าหลายปานใดนะคะ พี่น้อง แต่ก็ อ่า ปั๊ม ปั๊มไว้นะคะ แล้วก็ให้เพิ่นกินนมเสริมนำนะคะ นมผงชงเสริมไปด้วยนะคะ แล้วก็ปนกับนมแม่นะคะ เพราะว่าอีกจักหน่อยแม่ก็ต้องไปการไปงานแล้วนะคะ ก็ อ่า ปั๊มไว้นะคะ พี่น้อง ปั๊มไว้ ปั๊มไว้นะคะ ไปงานก็สิปั๊มแล้วก็แช่ แช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนเมษายนนี้ยังบ่ทันได้รับงานแบบงานเวทีแบบเต็มที่นะคะ มีงานเวทีอยู่แค่สองงานนะคะ ช่วงเมษา เพราะว่า เอ่อ รับไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เลยเอาแค่สองงานนะคะ นอกนั้นก็ไปเป็นงานแห่นะคะ แต่ก็สิไปกลับไปกลับนะคะ แล้วก็พอได้เอานมมาให้ลูกชายกินนำนะคะ ลูกชายก็สิอยู่กับคุณยายนะคะ ก็จะเป็นแม่เป็นคนเลี้ยงให้นะคะ คุณแม่จะเริ่มออกการออกงานวันที่สี่เมษายนนะคะ สี่เมษาเป็นต้นไป เมื่อวานนี้ก็ไปทดสอบกำลังมานะคะ <laughs> เป็นงานไกลๆบ้านนะคะ ก็เลยไปนะคะ อยู่ที่ราศีสไลด์นะคะ ก็เลยไปลองเบิ่งนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเนี่ยนะคะ เพราะว่าอ่ามันเหมือนกับกำลังเรายังไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเฮาผ่าคลอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งลูกชายนะคะ เป็นผู้จั่งใดนะคะ พี่น้อง
นี่นะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะลูกชายนะคะ น้องธีธีนะคะ นอนอยู่ในอูค่ะ อันนี้บ้านป๊อบเอิ้นอูเด้อนี่เด้อ <laughs> น้องธีธีนะคะ ตอนนี้น้ำหนักนะคะ หลังจากที่คุณหมอนัดนะคะ ตรวจหลังคลอดของน้องนะคะ คุณหมอนัดไปวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ น้ำหนักน้องได้ประมาณ สามจุด อ่า สามโลสี่นะคะ พี่น้อง ได้สามโลสี่แล้วนะคะ หลังจากที่วันวันที่สิบสามที่มื้อแรกที่คลอดนะคะ เพิ่นได้ประมาณสองโลแปดนะคะ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามโลสี่แล้วนะคะ อุ้ยชัดไหม นี่น้องนอนอยู่นะคะ ทานอนค่ะพี่น้อง ก็อยากสิยากแน่นะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ จะงอแงแน่ อุ้ย แอบ แอบเหลสายตา แอบมองนะจ๊ะ <laughs> แอบมองอยู่นะจ๊ะ แต่สิว่าแม่กวนทำไม คนจะนอน <laughs> ฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากน้องทีธีไว้นำแน่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ของน้องธีธีกับคุณแม่นะคะ ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็สิให้เด้อบัดนี้ เบี้ยอะไรเด้อนี่ ต้องกวยไว้นะคะ <laughs> ต้องโยนไปโยนมานะคะ เขาบ่ซั้นก็สิตื่น บ่ได้ให้นอนอูตลอดนะคะ บ่ให้นอน อ่า ก็เอาออกมานอนข้างนอกอยู่นะคะ กลางคืนเพิ่นก็นอนที่นอนกับพ่อกับแม่นะคะ กลางเว็นมื้อใดเพิ่นงอแงก็จะเอาเข้าอูแล้วก็ไกวไปไกวมาจั่งซี้ล่ะค่ะ น้องธีธีนะคะ ลูกชายคนแรกนะคะ ของป๊อปหนึ่งฤทัยสายรักนะคะ พอแต่มีลูกคนแรกเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ขออภัยกับการที่กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่นะคะ <laughs> กินนมนะคะ กินนมส่วนหลายก็จะแบบว่าช่วงนี้นะคะ จะเสริมไปนำนะคะ นมแม่นะคะ บวกกับนมผงชงเสริมไปด้วยนะคะ เพราะว่าผ่าคลอดนะคะ ช่วงแรกๆเลย สี่มื้อห้ามื้อนั้นน้ำนมบ่ทันมาเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ ก็บำรุงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราปั๊มไว้นะคะ ปั๊มไว้แล้วก็เอาใส่ขวดให้น้องกินนะคะ เพราะว่าอีกจักหน่อยแม่ก็ไปการไปงานแล้วนะคะ ก็ต้องหมั่นปั๊มไว้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวสิไห้แล้วเดะนี่ จักหน่อยก็เบะเดะนี่ <laughs> นะคะ ลูกชายนะคะ ฝากเอ็นดูลูกชายด้วยนะคะ อ่า ขอบพระคุณสำหรับท่านที่รับขวัญน้องธีธีด้วยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ขอบพระคุณสำหรับ อ่า ความรักความเอ็นดูนะคะ บางเจ้าภาพช่วงที่ผ่านมาป๊อบบ่ได้ไปนะคะ กะเพิ่นฝากมาผูกแขนนะคะ มารับขวัญน้องธีธีก็มีนะคะ ฝากมากับคุณพ่อก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะเด้อ ฝากลูกชายไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ หลับนะคะ กลางเว็นนี่หลับนะคะ หลับนอนดี บ่อยากลุกตื่นกินนมปานใดดอก กลางคืนนั่นหาเรื่องงอแงนะคะ วันนี้คุณพ่อเขาก็ไปงานนะคะ สงสัยจะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เสียงรถมาแล้วนะคะ อันนี้คุณพ่อเขากลับมาแล้วนะคะ กลับมาฮอดวังใดๆนี่แหละค่ะพี่น้อง กินขนม <laughs> กินขนมเซย หิวข้าวนะคะ กลับมาก็จ่มว่าหิวข้าวนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่า เริ่มแห่สี่โมงเช้านะคะ เลิกหว่างบ่ายสอง กลับมาก็กินขนมนะคะ ไปแห่ที่บ้านไพรขานะคะ ชุมพลบุรีนะคะ ไปแล้ว มาเบิ่งลูกชายกันต่อ นี่นะคะ ลูกชายก็ยังหลับอยู่นะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากผลงานนำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปจวดแล้วนะคะ คุณแม่จะกลับไปจวดแล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานผ่านทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลูกชายนำเด้อค่ะเด้อ ฝากน้องธีธีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องคะ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ